สวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่เป็นบรรยากาศตรงเกาะพญาไทนะครับเกาะพญาไทยังงงนะครับว่าคืออะไรก็คือ เป็น โซนตรง เขาเรียกฝั่งพญาไทนะครับของอนุสาวรีย์ชัยเขาจะแบ่งเป็นเกาะเขาเรียกเป็นเกาะราชวิถีเกาะพญาไทอะไรเงี้ย ตรงนี้ก็เป็นป้ายรอรถเมล์นะครับ พอคนมารอรถเมล์สายต่างๆมากมายครับ ตอนนี้ก็เวลาทุ่มกว่านะครับเอาบรรยากาศไม่เห็น นะข้างบนเป็นรถไฟฟ้านะฮะ BTS วิ่งผ่าน สถานีจะอยู่ ด้านโน้นนะครับด้านไปทางโน้นจะเป็นสถานีนะฮะ อันนี้ให้ดูครับชีวิตคนกรุงเทพนะครับสำหรับคนต่างจังหวัดนะครับ นี่140มาครับโอ้โหมาแน่นเอียดเลยครับ นะฮะ โหแน่นเอียดเลยครับ แค่แถมโฆษณาเป็น ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศนะโฆษณาปลากระป๋องนะครับ อันนี้เห็นภาพเลยครับว่ารถเมล์แน่นเป็นปลากระป๋อง โอ้ครับนี่แน่นเลยครับ
ทดสอบ ครับแบ่งปันกันไปนะครับเพราะว่าช่วงนี้รถอาจจะห่างไปบ้าง
นี่รถห่างครับ
ระมัดระวังกระเป๋าทรัพย์สินสิ่งขีองจะตกหล่นนะครับวันนี้ปลายเดือนแล้ว
เส ยงประกาศของเจ้าหน้าที่ประจำท่า
นะครับน่าจะได้แบ่งปันกันนิดนึงครับเบียดกันขึ้นไปนิดนึงครับ ขออภัยช่วงนี้รถอาจจะห่างนะครับแบ่งปันกันไปจะได้กลับบ้าน ระวังกระเป๋าด้วยนะครับทรัพย์สินสิ่งของประตูต้องปิดนะครับระวังด้วยนะครับระวังด้วย รอไหวรออีกนิดนึงนะครับแบ่งปันกันขึ้นไปก่อนประตูหน้าพอจะได้ไหม ขออภัยจริงนะครับขสมกก็พยายามที่จะจัดรถ
นี่แน่นมากครับ
มาให้บริการให้เพียงพอนะครับ
เลยเริ่ม
แต่ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนนะครับก็เป็นปกติที่หัวใจตรงกันกลับบ้านพร้อมกันก็จะทำให้ รถไม่เพียงพอต้องขออภัย อีกไม่นานนะครับประมาณไม่เกินกลางเดือนนะครับกลางเดือนกุมภา น่าจะเป็นช่วงวันเวลาวาเลนไทน์พอดี
นี่ครับ
รถใหม่นะครับที่เป็นรถ ปลอดมลภาวะ ก็จะเข้ามาบรรจุให้บริการอีก 489 คันซึ่งรัฐบาล โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านกรุณาจัดงบประมาณซื้อนะครับ
นี่ครับนั่นเป็นปลากระป๋อง
ก็ให้เป็นเขาเรียกว่าของขวัญในวันความรักก็แล้วกันนะครับ รถใหม่ ใช้ก๊าซธรรมชาตินะครับปลอดมลภาวะไม่มีปัญหากับสิ่งแวดล้อมรอกันสักครู่นะครับอีกไม่นานสัปดาห์หน้าท่านที่จะไปสักการะนะครับพระบรมศพนะครับในหลวงรัชกาลที่
ตามเลยครับนั่นก็เป็น
9 เดินไปหัวมุมนะครับ ต้นป้ายเนี่ยนะครับมีรถชัตเทิลบัสบริการฟรีขสมก
เรามาดูด้านอื่นนะครับ ตรงนี้ก็มีส้มตำนะฮะ
4 ตุลาคม
เดี๋ยวพาไปดูตรงที่เขาขึ้นรถตู้ครับ
2559 100 กว่าวันแล้วนะครับที่ขสมก
อันนี้รถตู้ไปชานเมืองนะฮะ
บริการฟรีนะครับเพื่อให้
แต่อันนี้มีเซเว่นนะครับพับแอนพาย
นะครับในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ได้เดินทางไปถวายความอาลัย เคารพพระบรมศพที่ พระบรมหลานชามนะครับที่เขาจอดที่หัวมุมนะครับ วันนี้ก็มี ครับผมนะครับเดี๋ยวรถจะมา
นี่ครับคือคิว รถตู้นะครับ เขาไม่ได้เข้าคิวซื้ออะไรนะครับเขารอรถตู้กันนะฮะ
อนุสาวรีย์แห่งนี้นะครับก็มี กิจกรรมนะครับขสมกจะชวนไปสักการะรอยพุทธบาท ของบัวของเพชรบูรณ์นะครับจันทบุรี 4 ทุ่มก็จะมีออก
เยอะมากเลยครับ
2 คัน
สุดยอด ครับก็บรรยากาศที่เกาะพญาไทนะครับ ใครที่ไม่เคยมา กรุงเทพนะครับอันนี้มาฝากกัน นะ ว่าคนกรุงเทพนี่ ผมว่าก็อยู่กันยากลำบากนะครับ นู่นเป็นห้องน้ำติดแอร์นะครับ แต่ตามพวกนี้เนี่ยกลางคืนจะมีปัญหาอย่างคือว่า น้ำห้องน้ำจะไม่ได้เปิดทั้งคืนนะครับ ถ้าดึกๆก็ลำบากเลยนี่ร้านก๋วยจั๊บ นู่นก็อนุสาวรีย์ชัยทางนู้นก็ราชวิถี ทางนู้นโรงพยาบาลพระมงกุฎครับผม ถ้าไปทางนี้ก็ไปพหลโยธินสะพานควาย เอาบรรยากาศมาฝากกันนะครับสำหรับ คนอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ นี่คือกรุงเทพมหานครครับผม เกาะพญาไท แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai นะครับ FWDLTHAI นะครับเอามาฝากกันนะสำหรับมือใหม่เข้ากรุงเทพสวัสดีครับ